ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดจอมอาละวาดแห่งอวกาศเคลบีม เคลบีมปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนโมบิอุสมันเป็นสัตว์ประหลาดอวกาศที่เดินทางไปบุกจู่โจมดวงดาวต่างๆ เพื่อสาะแสวงหาพลังงานอันแก่กล้า และจะเข้าไปเกาะกินดาวดวงนั้นๆ ความสูงสูงสุดราว 44 เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง 44,000 ตัน เคลบีมเป็นสัตว์ประหลาดอวกาศจอมวายร้ายซึ่งมีเขาขนาดใหญ่อยู่บนหัว และมีกรงเล็บยาวๆอันแหลมคมอยู่ที่มือทั้งสองข้าง มันจะปล่อยลูกไฟออกมาจากปากเพื่อโจมตีใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ลูกตุ้มหนามที่ติดอยู่ตรงปลายหางของมันก็ถือเป็นอาวุธอันทรงพลังอีกชนิดหนึ่ง ความสามารถที่เคลบีมสามารถทำได้คือ ลูกไฟหรือ Ballistic Exclusive Speed สามารถพ่นลูกไฟ 3,000 องศาเซลเซียสออกจากปากได้ กรงเล็บหรือ Claw เคลบีมมีกรงเล็บที่ยาวและคมซึ่งใช้ข่วนคู่ต่อสู้ได้ดี เขาบนหัวหรือ Rock Slicing Machete Horn เขาหลักของเคลบีมซึ่งสามารถใช้ในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ในระยะประชิด บินหรือ Flight มันสามารถบินได้แม้จะไม่มีปีกและยังสามารถบินผ่านชั้นบรรยากาศได้สบาย คลื่นเสียงความถี่สูงหรือ Signal Amplification มันสามารถเปล่งคลื่นเสียงความถี่สูงออกมาจากสิ่งที่เหมือนกับหูที่ติดอยู่ทั้งสองข้างเพื่อฟักไข่ของพวกมันได้ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม